นพอกายก่อน ยฟ้อนถวาย ปวงเทวัง
ไปเลย
นี่
ลำเลยลูก ใครไม่ดูแม่ดูเองนะลูก
ใครห้ามดูนะ
ผมฉันคนหนึ่งไม่ดูพระยาค่ะเสด็จพ่อ โอ้โหดูกว่าจะลำได้ต้องติดมงกุฎราณี แม่ศิราณี
เรียกแก้วเหรอเจ้าค่ะ
ไปไกลเลยไม่อยากยุ่ง
สวยแล้วลูก
แก้วลำนะเจ้าค่ะหม่อมพ่อ
ไปเลยเร็ว ไม่อยากดู
หม่อมพ่อทอดพระเนตรแก้วด้วยนะเจ้าค่ะ ใจร้ายจังเลย ไม่คุยด้วยแล้ว
การลำเขาใช้มือลำนะแม่แก้วไม่ใช่ใช้ขาหน้า
ตอบยังไม่ได้
ไม่ดูแล้วอย่าดูนะ
ก่อนที่นางหนูแก้วจะตายครับจะขอรำถวาย ให้กับเจ้าที่เจ้าทางขอเสื้อเมืองทรงเมือง
พ่อมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไร
อะไรเจ้าค่ะ
เป็นไร
การบริหารเจ้าค่ะ
รีบๆลำนะสิ
เผลอไม่ได้นิทานสะบัดเลยมึง นี่
ไปเลยค่ะ
ปิดทองเดี๋ยวมันลำเสร็จเอาไปฆ่าแล้วลูกนะ
ต้องฆ่าอยู่แล้วพระยาค่ะฉันไม่ชอบที่หน้าตั้งนานแล้ว นี่มันมีมันนะโอ้โหแผ่นดินแผ่นดินเรานี่มัน
นี่ครับชมบทบาทจากพระเอกศรรามรับบทเป็น
ไม่มีเจริญเลย
หนูแก้วหน้าม้า โอ้โห
เวลามันลำเสร็จพ่ออย่าไปดู
ดีๆสิลูก
มันไม่เป็นสิริมงคลแก่ลูกตาพะยะค่ะ
ที่สุดเลยปิ่น สุดจะทนแม้เราอุตส่าห์ยกเมียให้ทั้งสองคน ยังไม่สำนึกเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวได้รู้เจ้าค่ะว่าไขเป็นไข ได้เห็นแน่เจ้าค่ะมาลูกอีหนู ช่วยแม่หน่อยลูกนะ มั่ว
เสด็จแม่ไปตามใจมันมากอ่ะ มันไม่เหลืองนะ
เงียบ ไม่ร้อง
ปิ่นทองนี่ยังไงนะ
ไม่มีใคร
ไม่ร้องลูก
ไม่มีความผูกพันไม่มีเยื่อใยกับแม่หนูแก้วเขาบ้างเลยหัวใจลูกทำด้วยอะไรกันเนี่ย
ผมฉันไม่มีคนไม่เป็นคนไม่มีเยื่อใยพะยะค่ะโดยเฉพาะมันด้วยผมฉันไม่มี
ดูสิ แม่หนูแก้วน่าสงสารจะตายไป อุ้ยลำสวยถูกใจแม่ลูก
เดี๋ยวพ่อดูเลยพะยะค่ะ
อีหนูอย่าลืมลอยหน้าเยอะๆโอ้โห
ถูกใจ
อย่าลืมครับพี่น้องรักศรรามอย่าลืมบวชให้กับพระเอกศรรามครับเป็นหนึ่งสามหกสี่หกสี่เก้าตองแปดครับ
รับรางวัล
โอ้โหลำไปรับรางวัลด้วย ขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลที่มอบให้กับพระเอกศรรามนะฮะ
ให้ไปได้ไงก็ไม่รู้
กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
นี่เชือกเชือกเชือก
เฮ้ย เอ้ย เออ
หลบสิหลบ
ข้างหลังเล่น
มุดเชือก
ข้างหลังเล่นเรื่องนี้ไม่ต้องเอาตลกมาก็ได้
คอยนั่งรับอย่างเดียว
เอาเลยครับดูชมที่เรา
เกะกะลูกตาเหลือเกิน
ทำเป็นหลบ
ไม่ชอบ
หันไปมองหน่อยสิลูก
ไม่ แม่
เอาละครับ อวดปูมันอวดปูมันอวดปูมันเอาอวดปูมัน
อวดปู่มัน อวดปู่มัน
โอ้โห
แค่นี้สิลูกแม่หนูแก้ว
เออ เออ
อุ้ยน่ารักเชียว
พะยะค่ะ
เดี๋ยว
น้อง นี่ แก้วมีเด็ก
ฉันไม่ดูพะยะค่ะเดี๋ยวพ่อ
เด็กน่ารักอะไรไหนไม่รู้
หันมาทางพ่อมันบ้างครับ
เด็ก
นี่ดูสิลูกดูดูดูเห็นไหม
เฮ้ย เออ เออ
มีลำอ่อนช้อยซะด้วย
มองอะไรเจ้าคะไหนบอกไม่ดูไง
อวดพ่อมันอวดพ่อมันอวดพ่อมันนะอวดพ่อมัน
เป็นไงเป็นไง
เห็นไหม
เสร็จแม่
ไม่ชอบไหนยังเกลียดไงแล้วจะไปจับลูกทำไม
เด็กพะยะค่ะ
แม่วะ
อุ้ยน่ารักจริงๆเลย
อย่า ดูอะไร
ใครพะยะค่ะ
หันมาทางย่ามังแล้วครับ
หลานย่า
ย่าไปเลย
น่ารักน่าชังเหลือเกิน
อวดย่ามันอวดย่ามันอวดย่ามันนะอวดย่ามัน
น่ารักเหลือเกินหลานย่า ถูกใจจริงๆเลย
ไอ้นี่ไม่ต้องอวดไอ้นี่ไม่ต้องอวด
ค่อยๆยองไปนะพี่ทอง
มาแล้วครับตอนนี้พระปิ่นทอง
เขาจะไปไหนกัน
ตามไปด้วยพระปิ่นมงคลนะมนทา
จะไปไหน โอ้โหไปกันเพียบเลย
เจ้าพี่
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
เสียพ่อลองดู
ใช่ ก็รู้ตัวกันพอดี
อ่ะปูบ้างครับนี่
เฮ้ยเราเราใครเนี่ยมึง
พงจะทำอะไรพี่คะ
แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่แต่ช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่
ตายแล้ว ตายตายตาย้ตายตาย
โอ
เสร็จแม่
ที่นั่ง
เอาครับเป็นโอกาสของนางหนูแก้วครับขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์เลยครับตอนนี้โอ้โหดูทำปากสิ ทุกคนก็ต้องทำความเคารพนะครับนี่
ลูกแม่ เป็นไง มันนะดิ เงียบ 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 แกเงียบตะป๊อก
หุบปากซะเดี๋ยวนี้
เหนื่อยแล้วนะ อีหนูอะ ตะกลัวนะลูก ได้เป็นเจ้าแล้วลูกอีหนู เนี่ยมงกุฎราณี เหมาะจริงๆ อ่าที่นั่งข้างล่างอ่ะ ชื่อไรหรือ นางดำจ้ะ
นี่เราไม่สนใจใครเพราะว่าเราเป็นเจ้า
ใครสตาร์ทรถปะ
เปล่าเขาหัวเราะ
อ๋อเรา ก็ไม่สนใจใครเพราะเราคือพระปิ่นทองผู้เลอโฉม
เมียจะออก สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย คนนี้ล่ะป้า
อุ๊ย เรียกใครป้า คงไม่ใช่เราหรอกเนาะ
จริง
เราเองก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นเพราะเราคือพระมเหสีขององค์พระปิ่นมงคล
เงยหน้าได้แล้วจ้า
ถวายบังคมไป ไปแล้วแก้ว ไปเลย
ทำอย่างนี้เราลูก
ไปพ้นเลย